สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ เบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพี่น้องพามาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน หนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับตลาดแห่งแรกครับตลาดแห่งนี้ครับเปิดทุกวันจันทร์ครับ ทุกวันจันทร์เด้อส่วนมากจะเป็นงัวเลี้ยงงัวขุนครับงัวเลี้ยงหลายงัวงาม ครับ วันนี้งัวกำลังเข้ามากันอยู่ครับ แม่ลูก
เอาบ่เนี่ย
ไปหาพ่อผล เอาพ่อผลสวัสดีครับผม ได้ยังมาแล้วมื้อเนี่ย
ได้
ห้างดอกกับเนี่ยหัวดีตัวหนึง
ของดีกับของห้างน้ำเนี่ย
ใส่แล้วของดีอ่ะ
เนี่ย
โอ้ใหญ่หนาปึกๆเลย แม่สาวที่เนี่ยพ่อผล
เออ
มันพันได้ทับได้อย่างยังเนี่ย
ยัง แต่ว่านมมันคืออยู่ดอก
สูงหลายวันไหนบุญเนี่ย
ทับชื่อบ่ได้ถามเพิ่นซื้ออยู่คอกนะก็เลยว่าบ่ทับรถ
เว้ยมันเป็นนมตุงๆอยู่
ส่วนยังว่านั่นว่านมที่นั่น
สูง140กว่าตัวเนี่ย พ่อผู้เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะเปิดไว้เท่าไหร่คะ
ว่า35นะครับ
35,000เนาะ สูงลูกตัวอะไรก็พูดเนาะโอ้หนาตึบดีเนาะ
บ่ได้ถามเพิ่นซื้อมาตะคอก ซื้อแพงเลยว่าตัวนี้ กินน้ำก็บ่เป็นกินหยังก็บ่เป็นกินแต่หญ้า
เอา เออดีตัวนั้น
เอองัวเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติ
อ้วนใหญ่ดีเนาะปาดอ้วนใหญ่โอ้ อ้วนใหญ่ครับก็พวงหันหน้ามาดูอ้วนบักใหญ่
ขายงามๆ
30,000เท่าไหร่ก็
35
35
อันนี้บ่แม่นลูกมันเด่น
อันนี้เป็นแม่สาว
สาวเนาะ
แม่สาวใส่อีกของพ่อของแม่
ฮะ
ใส่อีกกับตัวนึงอ่ะ
ผู้หยุมมันน่ะ
กองนี่เตี้ย
อันนั้นงัวห้างดอก
กองไหม
กองนี่เตี้ย
เออ
อันนี้เป็นยังไงแม่ลูกเตี้ย
ครับอันสีขาวเนี่ยแม่ลูก
เออลูกบนตัวไหนแม่
นั่นน่ะลูกนั่นน่ะ
ลูกตัวแดงนะ
ลูกมันตัวผู้ตัวแม่
โอ้ลูกสาวสีแดงสีขาวนะจ้าสีแดงเออแม่ขาวลูกแดง
ตัวนั้นลูกไง
แม่ขาวลูกแดงเนาะ
แม่น
เท่าไหร่แม่
ว่า 13,500ลูกมัน
13,500
เออ
โก้เด้
เออแล้วตัวพุ่นเดี๋ยวตัวพุ่นลูกอยู่ไหน
ตัวพุ่นห้อง16,500ไหมครับ
ลูกอยู่ไหน
นั่นได้ลูกบังกัน
โอ้บ่แม่นตัว
ตัวนั้นบ่มีลูก
โอ้ตัวแม่สาว16,500บ่มีลูก
เออ
โอ้เอาบอกเบอร์ให้ผมนะสัน
0879543719
แม่ลำดวนเนาะเอา13
เออพุ่นลูกมันอยู่บังอยู่ทาง
ดูอันนี้16,000แม่สาว นี่ตอนนี้16,000ครับของแม่ลำดวน อันนี้13,000ครับ นี่ลูกตัวแม่ เอาชมบรรยากาศงัวกำลังเข้ามาครับพี่น้อง อันนี้ของผู้ใดน้อยเนาะ ของพะโล้สิเนี่ย เออไปเลยลูกกันมาเร็วๆ ครับสวัสดีครับผม เรากำลังไปไล่ลูกยกของให้พะโล้กินหญ้าดีๆพุ่นล่ะซัดเอาซัดเอาเลย
ขายดีไว้สิ ไม่ผิดท่านได้ขายตัว
เอามาแล้วมาแล้วห้อยพะโล้ห้อยพะโล้สวัสดีครับผม ว่าผู้สาวอ่ะ เนี่ยที่แม่ลูกเตี้ย
แม่นครับแม่ลูกผมได้กินนมไปเรียบร้อยเมื่อกี้
เตี้ยลูกแรกคือลูกไหนเนี่ย
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่เล็กเขามีลูกยังในท้องยังอ่ะ
ทับแล้วครับ
ทับแล้วอีกต่างหาก
ครับ
เออทับตัวใดแม่เขา
เมียเขาทับตัวครับ
ทับตัว
ทับตัว500บามันแดงแหละครับ
เออเอาเท่าไหร่นี่ราคาว่าลูกแม่ลูกเนี่ย
19,500ครับ
โอ้ได้สองตัว
ได้สองตัวสามในท้อง
โอ้ 19,500 เอา
แยกก็ได้ครับแยกก็ได้
แยกก็ได้อีกต่างหากเอา
ลูก9,500
เออ แม่ 10,000 เดียว
แม่ 12,000ครับบัดนี้กันแยกกันก็ต้องเป็นราคาใหม่ครับ
แม่ 12,000 เออเอาบอกเบอร์บอกเบอร์
0653372556
เอามาเท่านี้เดียว
เอามาสี่ตัวครับขายเราครบหนึ่งครับ
ใส่ละ โอ้เอา19,500บาท นี่เอาเป็นทั้งทีละได้ลูกงามเนาะ
ครับลูกสวยอยู่ครับ
ลูกสวยลูกสวยแม่ก็ลูกกินนมอยู่19,500แม่ลูก กับพอลี เอาพอลีสวัสดีครับ วันนี้เอาสายแดงมาวันนี้เอาลงรถเตี่ย สอง มาสองตัวนี้เตี่ย ได้เท่าไหร่เนี่ยพอลี
คู่นี้16,500ครับ
16,500ตัวละ8,000เตี่ย ตัวละ8,000กว่าตัวนี้8,200เนาะ ตัวแม่ทั้งคู่
แม่ทั้งคู่
เอามาเท่านี้
แม่น
เอามัดดึงกันไว้เดี๋ยวให้มันคล้องกันเดี๋ยว
มัดหลังกัน
ฮะ คุณเด้แม่สาวอันแม่ลูกของผม อันแม่มัน เอาพอลีบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
062
ครับ
116
ครับ
1041
ครับ พอลีเนาะ ครับผมเอาผู้คุณผมแม่สาวผู้ใดเนาะหัวเราะรุ่นเนาะ โอ้เอามาพ่อกับให้น้อง
ครับผม
บ้านน้องบัวขาวให้น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวโล้นด้วยเนี่ยงามๆ
ครับหัวรุ่นงามๆครับ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คู่นี้เปิดไว้อัน60,000ครับ
ตัวละ30,000
ครับ ต่อรองได้อยู่ครับความสูงนะครับ60,000
ตัวนี้เด้
ตัวนั้นมันขาจักข้างนึงครับข้างหลังข้างขวา
เอาบอกเบอร์ยังไม่มีลูกตัวเนาะ
ครับมันว่าถ้าไปตัวละ2 เดือนกว่า3 เดือนนี่นะครับ
ว่าถ้าไปเนาะแต่ว่าได้ตรวจเนาะ
ครับ ครับ
แต่ห้องไว้ตัวละ30,000
ครับราคาเนี่ยแหละครับ
เออเอาบอกเบอร์
0951604282ครับ
ห้อยน้องมันน้องบัวขาวครับผมเอาเบิ่งได้อีกหน่อยนึง
ครับผม ตัวนี้บุญมีตำหนิแล้วครับ
ตัวนี้มีตำหนิตัวนี้หนาตึบเลยอ้วนน่ะ
วันเต็มเลยนะครับ
โอ้ งัวมันควรจะเข้าตลาดครั้งแรกว่าเนี่ยมันดิ้นอยู่เนี่ย
ถ้ามือเกิดบ่เคยเข้าตลาดใช่
<laughs>
ทำไมล่ะครับ
เออเอาเราดิ้นจังหน่อย
กลับมาเมื่อคืนน่ะ
เราคุณอยู่ดอกเนาะ
ครับคุณอยู่ครับเที่ยงดีอยู่
อันนี้ก็แมนอันนี้เราเป็นขาจักหน่อยนึงก็เลี้ยงได้คือเก่าแล้วเนาะให้น้อง เรียบเราเบียน เอาเบิ้งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้อง ครับอันนี้ก็งัวควายกำลังเข้ามาครับเศร้าอยู่ครับพี่น้องเศร้าอยู่ ตลาดแห่งนี้เปิดอยู่ประมาณ นี่แหละครับประมาณ6 ตี 5แล้วก็ประมาณถึง4 โมง 3 โมงก็บ่ายนี่แหละครับ ผู้ใหญ่ มาแล้วบ่ กำลังต่อกันอยู่
เจ้าให้อยากซื้อได้ไหม
กำลังต่อกันอยู่
ซื้อได้ไหม
สามตัว
ตีคนไว้ได้บ่เรื่องตีน่ะมันก็เห็นหน้าปังเลย
เอา <laughs> เรากำลังต่อราคากันอยู่กับพ่อแหล่
มาลองของดูมาลองของดูขังบ่ แต่ก็ได้เอาแต่ได้ เอาก็ให้ดีด้วยล่ะ เจ้าละให้เท่านั้น
นั่นตัวผู้ตัวร้อนนั่นตัวผู้ตัวแม่ มาเท่าไหร่
โอ้ย ขายตัวไหนก็ตัวไหนจะกี่เป็นมือเจ้า
ว่าคนถามดี
ก็ออกให้ต้นกำลังต่อกันอยู่ นี่เป็นงัวเนื้อ ตัวนี้ตัวแดงๆ อ้วนตึบดีเนาะของให้ต้นดีเนี่ยให้ต้น โอ้ไม่ตัว
นี่ไม้สองครับ
ตัวนั้นเดียวตัวนึงอ่ะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกจริงไงเป็นโอ้บ่แม่นมัน
แม่สาว
แม่สาวแท้ๆยังไม่มีลูกเลยปะเตี้ย อ้วนๆเลย สูงลายมันไดบุเนี่ยบ่แม่น140ตัวเนี่ย
ครับ140กว่าอยู่
เปิดตัวใดก็
เปิด 33,000ครับ
33,000ยังไม่มีลูกเนาะ
บ่ครับ
มันได้จากปีแล้วบุเนี่ย
ว่าสิเข้า2 ปีนี่แหละครับ
เนาะตัวนี้เด้ที่เนี่ยตัวขาวๆนี่เด้
ตัวนี้ผมว่าสิเอา12,000ครับ
ตัวนี้12,000เอาให้ต้นบอกเบอร์
062ครับ
ครับ
398
ครับ
8736
อ้าวครับผมเอาให้ต้นเด้อ
หวานนี่ดิ
หลายก็นั่นน้อยนึง
33,000ครับ ของห้อยต้นครับเป็นงัวงามแล้ว อ้วนๆหนาๆตันๆตัวนี้ 12,000ครับเอาครับ ในช่วงบรรยากาศ งัวควายกำลังเข้ามาครับ โอ้บอกผูผู้ใดเนาะเนาะ เบิ่งบอกผูใหญ่ตัวนี้
75
โอ้ย
อย่ามาแก้กับว่าเห็นยังห้องกันน่ะเนาะเนี่ย
บอกผูผู้ใดเนาะนี่เนาะตัวใหญ่นี่เนาะ
อันห้องมันหามือ
ของพ่อเดียว โอ้บอกผูใหญ่ผู้ใดวะเนี่ย
เจ้าของเรานั่งอยู่
ใช่หึ บอกผูของผู้ใดบุญเนี่ย บอกผูผู้ใดครับเนี่ย มีคนตอบ อ้วนบอกใหญ่เนาะ กำลังเบิ่งกันอยู่ ผู้ใดเป็นเจ้าของว่าผูตัวนี้เนาะนี่เนาะ
นี่ครับเจ้าของงัวผู้นี่
เซ่
เพิ่นมาเขาสั่งมาเอาไม้เบิ่งแล้วห้อง70กว่า
ดิไหนอีพ่อเนี่ยเดียพ่อสวัสดีครับผม เป็นพ่อพันธุ์ตัวไหนพ่อ
พอพัน ทับมา40 50บ่ได้ซ้ำสองตัวเท่านั้น
เออทับมาประมาณ40 50ตัวแล้วโอ้บ่มีซ้ำหรอกเทีย
นั่นแหละ
ได้ซ้ำเทียสองตัวเท่านั้นติดเบิด
สองตัว
เทียเดียว
เทียเดียวปล่อยเทียเดียว
มันเป็นลูกตัวไหนพ่อเนี่ย
สายเลือดไอ้นั่นบ่มาพริกแดง
เป็นเลือดพริกแดงโอ้ไม่ได้จากปีแล้วพ่อ
3 ปีกว่านะ
3 ปีกว่านะพ่อเปิดราคาไว้เท่าไหร่เนี่ย
เปิดได้70ครับ
70,000เป็นราคาพ่อพันธุ์เนาะเอาพ่อฝากเปิดด้วย
0934363229
พ่ออย่างครับผม
พ่อวิราช
พ่อวิราชเนาะเอานี่ครับเป็นพ่อพันธุ์พ่อมเนื้อครับโทรหาเราก็ได้ครับ
ครับตัวละบาท
ทับตัวจักบาทเนาะ
800
ทับตัวละ800ครับใส่ทับ
นิสัยก็ดี
นิสัยก็ดีทับเท่เดียวติด
แก้เสียกใส่เลย
เออ
เขาเลยเรื่องล่ะ
จะไปทันบ่ทันย่างหนีดมตัวอื่นไปเลย
เออทับแล้วกับขึ้นรถไปเดียว
ไปทัน
อ๋อครับเนี่ยตัวบักใหญ่เลย
ยังอาบ
150ขึ้นแล้วคนละอาบน้ำอาบท่าพร้อมเรียบร้อย หางยาว พอพันใหญ่โอ้หูตาคนนะคนละ
บ่ทันเต็มคอก็บ่ทันมีหนอกบ่ทันมีหัว มันผู้หลับไปแต่ปี4 ปีกว่าพอเราไปดี
เนาะ
รับประกันนิสัย
บ่มีคุณเชื่องดีขนาด
เพราะว่าผมเลี้ยงหมาปีกว่าแล้ว
โอ้แม่ลูกตัวนี้งามไปเบิ่งหูดูพุ่นล่ะเฮ็ดจังวงดีดี <laughs> เอาเบิ่งความงามไปนำพี่น้อง แม่สาวตัวนี้ครับของพ่อป่องงามๆพูดละเรากำลังเบิ่งว่าอยู่ สีแดงหรือหลังเตะเปงเต็มตุ้ม พ่อป่องกำลังมา เอาพ่อป่องสวัสดีครับผม ของพ่อป่องทีเนี่ย เป็นแม่สาวเดีย
เป็นแม่สาว
โอ้แสนจะกึกเลย เปิดตัวอะไรเนี่ยพ่อ
23,000
23,000เนาะเป็นแม่สาว23,000เปิดไว้
เออ เปิดไว้
เอาพ่อป่องบอกเปิดมาจากตัว เอามาจากตัวมือเนี่ย
ฮะ ประมาณ 4 ตัว
อยู่ใส่อีกอ่ะ
นั่นมันหัวจอยๆแบบ
โอ้เอาตัวนี้แหละเอาเบิกตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ได้แม่นบ่
ครับ แม่น
ตัวนี้ก็แม่นเดีย
บอสเออแม่นตัวนี้ก็แม่น
เอาตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้12,000
12,000เอาตัวนี้23,000
ครับ
เอาเป็นงัวแม่สาวจากปีแล้วเนี่ยวู้เนี่ย
จากมันก็สิปีกว่า
ปีกว่าๆแล้วนี่เนาะ เอาพ่อบอกฝากเบอร์ให้ผมเนี่ย
<coughs>
นึกก่อน
ศูนย์ <coughs> นั่นเนาะ เดี๋ยว
เรากำลังคิดอยู่ครับเราลืมเบอร์
<coughs> 064
064
681
681
2031
2031พ่อปองเนาะแข้งข้อพ่อเหรอ
<coughs> คอนสวรรค์
คอนสวรรค์ครับเอาเนี่ย สูงกับประมาณ100เกือบ140แล้วครับตัวใหญ่ของเราอยู่งามอยู่ครับอ้วนดี งอแม่สาว23,000ครับ โอ้เบิ่งลูกตัวนี้ด้วยหัวหนาตึกอยู่ แม่ลูกจริง เขาบ่ได้เห็นนะห้อยน่ะ ของปลาหนวด ของปลาแหลม
แต่แหลมวะ
ใช่ละแต่แหลมไปใส่เรา
เจ้าเพิ่นห้องเพิ่นเจ้า2,500 22,500
22,500แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
ครับบ่เห็นเบอร์เรา เราไปทางไหนบุ
บ่ได้ว่า
เอาเบิ่งก่อนของห้อยแหลมครับเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งว่าอยู่22,500ครับแม่ลูกลูกตัวเมีย หางเราเป็นสี ของเราอยู่หน่อยนึงนี่นะครับเนี่ยลูกมันเนี่ย แฟนซีแฟนซี22,500แต่สังเกตมือนี่มีแต่คนหุ่มเบิ้งควายครับตรงไหนมีควายก็หุ่มลงโค้งเบิ้งอยู่เนี่ย <laughs> แต่ว่าควายมันขายดีไหนสนอกว่า
ไว้ขายดีไว้ขาย
ไม่หรอกพ่อ
ไว้อ้วนขายดี
มีแต่คนหุ่มตรงควายลงโค้งอยู่ตรงไหนก็ได้ แสดงว่าเป็นที่นิยมเลยเรื่องควายเนี่ย เบิ่งตัวนี้งามๆด้วยแม่ลูกขาวๆเนี่ยแดงๆเลย โอ้ตัวนี้ว่าเท่าไหร่เนาะเนาะงามป้าดลูกคืองามแท้นี่ไหม
คู่บ่ครับ
ของผู้ใด ของเจ้าบ่ เจ้าบ่
บ่ครับ
พี่ เท่าไหร่คุณห้องไว้เท่าไหร่บุญเนี่ย
40,000
แม่ลูกอ่ะลูกตัวไหนบุญเนี่ย
ลูกบักเพชรแท้
โอ้สมพอเพิ่นหุ่มเลยแม่ลูกห้องไว้40,000ตัวใดมันงามเนาะ คือแต่เจ้าของเพิ่นนะ 42,000ก็ตกตัวละ20,000
ลูกมันคืองามเกินเลยลูกมัน
เนี่ยแดงดีดีขาวขาวโอโลงดีดีวะเอา วีโก้ฟาร์ม พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อสวัสดีครับพ่อได้ควายงามมาตัวเนี่ย
ควายงาม
ลูกแรกเดี๋ยวพ่อเนี่ย
เนี่ยครับผม
เนี่ย ลูกแรกเดี๋ยวควายเนี่ย
ลูกตัวที่สามครับผม
โอ้ตัวที่สามเนาะ
ตัวหนึ่งตัวสองเพิ่นไว้มาเพิ่นเก็บไว้ครับ
เออลูกที่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ลูกตัวไหน
ตัวนี้ลูกเพชรแท้ครับผม
โอ้งามเนาะเปิดเท่าไหร่พ่อเอา
เปิดไว้45ครับ
45,000เอาพ่อฝากเบอร์
0902649464ครับ
ครับผมบ้านอยู่ไหนครับเนี่ยพ่อ
ผู้เขียวครับผม
ภูเขียวเนาะ
ครับผม
พ่ออย่างก็เหรอ
พ่อดิบครับผม
พ่อดิดภูเขียวเนาะเอาเบิ้ง คนหุ่มหลายแท้เอาไทยเบิ้งในพี่น้องเนี่ย45,000เนาะ สองตัว ต่อได้อีกอยู่เนี่ยครับลูกอ่ะ ลูกกับโกโก้ส่งถึงบ้านผมละต่อเอาเนาะเป็นราคาห้องให้ฟังก็ซื้อ ก็นี่เป็นราคาส่งฮอดบ้านเลยนี่ราคานี่ก็ได้ ส่งได้ไกลมันไหนล่ะพ่อ อ้าวขันต่อหลายคันราคา4,500เนี่ย45,000เนี่ยวะเตี้ยเออเอาคุณล่ะ
ราคาเต็มแน่
เออเอาเราจะคุยกันเอาเนาะเอาครับครับ เอาเนี่ย โอ้งามของเราอยู่ครับลูกจะเดือนแล้ววุ้นเนี่ยลูกมันนะ ลูก โอ้โหจะเท่าเมียแล้ว <laughs> แข้งขา โอ้แข้งขาบางใหญ่พุ่นล่ะ งามแท้สาวหลายไหม เอาพ่อขอบคุณครับผม ครับช่องพอเพียงเรียกตัวใดนะพ่อเด้อขอให้เบิ้ง ครับฝากติดตามน้ำแน่ครับผม ครับเบิ้งของห้อยตอก สามตัวนี่เราห้องไว้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นให้เด้อพี่น้องถามรอบนึงเราเพิ่นต้องต่อกันอยู่ก็เลยไม่ได้ถามเพิ่นอีกถามไหม แม่ลูกลูกผู้สีแดงโอ้แดงเจี๊ยบเลยครับ สามตัวเนี่ย ตอกคอนสวรรค์ ห้อยตอกสามตัวนี้เท่าไหร่ห้อยตอก
ครับตัวนี้ห้อง35,000ครับ
35,000เนาะได้สามตัวเนาะตัวนี้มีลูกยังไงตัวใหญ่เนี่ย
บ่ทันครับ
โอ้เป็นตัวเนี่ย35,000เนาะเอาฝากเบอร์ให้ผมเนี่ยห้อยตอก
065ครับ
065
252
252
5132
5132สามตัว35,000เอาครับ อันตัวแดงนี่แม่ลูกตัวนั้นตัวน้อยเห็นบ่
ครับครับ เป็น มันเป็นแม่ลูกกันเบิดเลยนะครับ
อันลูกตัวน้อยเป็นลูกตัวไหน
ลูกนี่ละนี่นั่นก็เป็นพี่มัน
โอ้อีนั่นเป็นแม่สาวเดียโอ้อันนี้เป็นลูกตัวนี้โอ้ครับครับเอาขอบคุณครับห้อยตอก
ครับ
35,000ครับสามตัว เป็นหัวควานี่ครับ นี่อันนี้เป็นพี่สาวเด้อครับเนี่ยพี่สาวอันนี้น้องชายอันนี้แม่ ครัวนี่35,000ราคาห้องครับต่อได้อีกอยู่ โอ้ได้
ยกครัว
ยกครัวเราก็ห้องเผื่อส่งเผื่อหยังนั่นแหละครับเนี่ยเรื่องส่งเรื่องหยังกับไก่ใกล้กับโทรหาเราเอาครับ สามตัวได้อครับเนี่ย35,000เนี่ยเบิ้ง โมเมนต์ว่าอัน ตัวเดียวเด้ ยกขวาชุดนี้แหละครับเนี่ย ชุดนี้แหละ35,000เอาให้ต้องขอบคุณครับ วันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านหนองขามตลาดแรกเนาะ
ค่ะ
เช้าวันจันทร์ที่
25
25 สิงหาคม 2568ผู้บ่าวน้อยสองตัวเลยตัวเนี่ยโกโก้
ค่ะ
ขายยกคู่เดียว
ขายยกคู่ต่อได้ตัวละ8,000 สองตัว16ต่อได้
ตัว 16,000
ค่ะ
แต่ต่อได้อีกอยู่
จ้า
สุดยอดเจ้าเนี่ย
สุดยอดครับเอาบอกเบอร์ให้นี้
086 160
086 160
8610ค่ะ
8610ประมาณจักเดือนให้นี้
ว่ามันได้จากเดือนเนื้ออ้าย
5, 6, 7 เดือน
5, 6, 7 เดือน
<laughs> ไล่ไปถึงที่ห้าดิ โอ้กูของเราอยู่เลยครับเนี่ยเราห้องไว้ตัวละ8,000เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ราคาคุยได้ค่ะ
คุยได้สองตัว ติดต่อเอางองามเอาแม่พ่อจัน
งัวงาม
งองามเหรองามคักๆงองาม เอาไปขุน
เอาเปิดไว้กับราคากับคุยได้
เต็มแล้ว พ่อกับพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม พ่อกันอยู่ตลาดหน้าบ้านหนองขามตลาดหนึ่งเนาะพ่อหมานเนาะ มากตัวเนี่ย
มาสามสี่ตัวน้อยๆครับ
โอ้
แม่ลูก
เอานี่เดี๋ยวอันนี้เป็นเดียวเดียว
ครับมือเดียวครับตัวนี้
อันนี้แม่ลูก
ครับแม่ลูก
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
เอาเท่าไหร่นี่แม่ลูกตัวเนี้ย
ผมว่าเดียว20,000ครับ
20,000ถ้วนน่ะสองตัว
ลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่ยังดี อันนี้เดี๋ยวนางนี่เดี๋ยว
นางนี่7,000ครับ
นางนี่7,000ไอ้ผู้สาวนี่เด้ที่เนี่ย
สาวใหญ่13,000ครับ
สาวใหญ่13,000 แม่ก็แย่เตือไปเนาะ20,000น่ะ แม่ก็สูงโอ้ลูกแรกเหรอวะเนี่ยพ่อหมัน
ครับงัวลูกแรก งัวลูกแรก ลูกแม่ครับ
พ่อหมันขอเบอร์เนี่ย
ลูกมัน
เบอร์ เนี่ยลูกอะครับโกโก้แผลลูกครับอ๋อถ่ายเบิ้งดีๆครับ เนี่ยลูกเขาอะ งามลูกได้จาก2 เดือนยังวนนี่ฮะ
เดี๋ยวประมาณเดือนกว่า2 เดือนนี่แหละ
เนาะโอ้หนาวเงียบอยู่ เบอร์ของเพื่อนครับ0972389252 0967573435เอาของพ่อหมานครับ เนี่ยงามๆเลย เมื่อนี้เป็นมีแต่ในห้อยเนาะพ่อหมานเนาะผมสังเกตเบื้องนี่เนาะ
ครับ
ในห้อยคนซื้อไปใส่บุญนี่ เป็นมีแต่ในห้อย
คือไปเปลี่ยนตลาด
ซื้อเปลี่ยนตลาดกัน เอาเป็นบรรยากาศแบบนั้นครับ วันนี้ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านคอนสวรรค์ ตลาดหนึ่งไว้ทำนี้นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับ มื้อนี้สวัสดีครับ